สิบนิ้วพนมน้อมเกตกราบก้มมานาสการสุมีท่าจารย์ประสงค์อีสานจากขานไข วิสุทธิสงฆ์เป็นอุเอกองค์ธรรมวินัยสืบศาสตร์พระไตรแห่งยุคสมัยเถราจารย์สงฆ์ผู้แตกฉานด้วยปัญญาญาณแจ้งสองสิกขาทั้งสองชั้นธาตุราวิปัสสนา พมมาจารีถวายชีวิตพระศาสดา ปฏิปทาสองทางปัญญาวินัยนิกรสุดแสนอ่อนตอนยามเพิ่นเทศสอนแสดงธรรม กล่าวด้วยถ้อยคำนำอมฤตสูงจิตใจ โชติปัญโยมหาเทโรผู้เฮืองใส จันทารังแจงวิสุทธิแสงมณียำไพ ส่องดาวแดนใดสว่างไปไกลถึงวินพรม อันอัคยมบรมธรรมานุสาสนีทั้งแปดหมื่นสี่แจ้งแสบคดีทั้งโลกธรรมพระสังฆ